วันนี้นะครับ น่าจะมีปัญหาระบบเสียงแน่นอนเลยนะครับ อยากให้ ปลายทางนะครับช่วยฟังด้วยว่าเสียงมีหรือเปล่าเพราะ ตอนนี้เสียงไม่ออกที่หูผม นะครับไปออกที่อื่น ใช่ สามเก้า สัญญาณเสียงนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าสัญญาณเสียงมีปัญหาแน่นอน เอ็กโคมากๆใช่ไหมครับสัญญาณผู้ที่มีเสียงเบาสะท้อนนะครับ เนี่ยพยายามแก้อยู่ครึ่งชั่วโมงแก้ไม่หาย หรือบางทีทำไมผมผมไม่ออกอากาศเพราะว่าบางที ระบบมันไม่ดีพอไม่ดีปั๊บมันก็ยังไงปิดเครื่องไม่ได้ครับปิดเครื่องมีปัญหาทันทีเลยเนี่ย เดี๋ยวลองดูใหม่ทีนึง ก็ ไม่เข้าใจ headset headphone Corsair ทดสอบหนึ่งสองสาม ไม่ดัง นี่ก็ headset อยู่แล้วเนี่ยปิด ไปเข้าเลยฮัลโหลหนึ่งสองสาม ทดสอบทดสอบ ไม่มีเสียงนะครับ กีไมโครโฟนเข้าไปออกลำโพงตัวโน้น เฮ้ยเสียงไมโครโฟน อ่ะทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม มีเสียงไหมครับไม่มีเสียงใช่ไหมครับ ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ
สอบทดสอบเสียงไม่ออกข้างนอก ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามทดสอบ แก้ไปแล้วนะครับมีเสียงยังครับเนี่ยเสียงกล้องคุณพัศนี ตอนนี้มีเสียงไหมครับรบกวนที อ่ะขอล่าสุดตอนนี้ นะครับ ก็ได้ยินเสียงผมพูดกรุณาช่วยตอบทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ลุงแก้วครับตอนนี้มีเสียงสัญญาณ ไปปลายทางไหมครับ สัญญาณปลายทาง เสียงมาดังตะกี้ดังชัดเจน แล้วตอนนี้เสียงดังชัดเจนไหมครับ ขออีกทีหนึ่ง เมื่อกี้มีเสียงแล้ว แล้วตอนนี้เสียงมียังครับตอนนี้ ครับ ครับผมสัญญาณเสียงไม่ดังใช่ไหมครับ ฮัลโหล สัญญาณไม่ดัง ยังกล้องได้เบานะครับตอนนี้มีเสียงกล้องเหรอครับ สัญญาณชัดเจนกทมเมื่อกี้เสียงมาแล้วแต่ตอนนี้เบาสะท้อนชัดเจน แอคโคมากไปครับ เสียงเบากล้อง เสียงดัง ฟังรู้เรื่องนะครับอ่าชัดเจนนะดาวินีโอเคครับ อ่าดังขึ้นนะครับแต่จะบอกว่า ผมไม่ได้ยินเสียงนะ <coughs> ตัวผมเนี่ยไม่ได้ยินเสียงที่ท่านทั้งหลายว่าได้ยินไม่ไม่มีเสียงผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูดไป ก็ ถ้าคิดว่าท่านรับสัญญาณเสียงชัดเจนได้ก็โอเคนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าไม่กล้องแล้วนะครับ
Enter to Bluetooth. Enter radio. Enter aux in playing.
อ้าว โอเคครับ สรุปว่าเสียงนะครับดังชัดเจนนะครับ มาดูที่ทุ่นก่อนครับนะครับ คือตอนนี้ทุ่นมาทำงานก็มากกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับ นะครับ แถวเกาหลีก็มานะญี่ปุ่นก็มีบางตัว阿拉斯ก้านะครับ ทางชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาก็เริ่มมาเพิ่มมากขึ้น อ่าเม็กซิโกนะครับ เริ่มมีสีเหลืองเข้ามานะครับ ชายฝั่งตะวันออกก็เริ่มมีมาแล้วนะครับ งั้นถือว่าตอนนี้ทุ่นทำงานได้มากขึ้น คลื่นสนามแม่เหล็กครับ มารบกวนเยอะมากเลยนะครับ พอมารบกวนเยอะมากๆปั๊บเนี่ย มันก็มีปัญหาขึ้นมา พอมีปัญหาปั๊บ ก็ทำให้เครื่องต้องปิดการทำงานไป เรื่องของ ความแรงนะครับ จากดวงอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมครับ ยังมีการระเบิดอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างตรงนี้ถ้าเรามาสต็อปภาพเนี่ยมาดูเนี่ย วันนี้ครับช่วงเวลานะครับประมาณบ่ายสามโมงบ้านเราเนี่ยมันเกิดการระเบิดขึ้นมาดวงอาทิตย์ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ผมเปิดให้มันรันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงปลายลูกศรเนี่ยจะเห็นว่ามีการระเบิดนะครับออกมานะครับเป็น ซี เอ็ม อี แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูล มาการเห็นข้างล่างไหมครับ เนี่ยชัดเจนไหมครับ นะ พอมาดูของ NASA นะครับผ่าน space weather dot com นะครับ ก็ดูว่า ถ้าผมหรี่เสียง ผมก็จะไม่รู้ความดัง ถ้าผมหรี่เสียงเพลงผมจะไม่ทราบความดัง เนี่ยครับ ความเพลง สามร้อยแปดสิบเก้าจุดสอง นะครับ แต่ตอนนี้บอกว่า Co-rotating Interactive Region เนี่ยจะมีมา สิบแปด เนี่ย ซี ไอ อาร์ นะครับ จะมาชนกับโลกทีที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด ก็คืออีก สอง วัน ถูกไหมครับ และนี่เรื่องของสตีฟ สตีฟเกิดอันตรายนะครับ แสดงว่ามีไฟฟ้าเข้าหาโลกเยอะ ณ ตรงนี้ครับ ไม่มีรายงานนะครับ จุดดับระเบิดนะครับ จากด้านหน้าดวงอาทิตย์ที่เห็นแต่ว่ามีการระเบิดอย่างรุนแรงนะครับ อย่างที่ท่านเห็นแล้วเนี่ย มันก็มีผลประมาณ สาม วัน ทั่วๆไปนะครับ สาม วันกระทบโลกนะครับ จุดดับที่ สองแปดศูนย์สี่ ขึ้นมาเป็น สองแปดศูนย์เก้า และเป็น สองแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ยังไม่มีการเปลี่ยนข้อมูล สถานการณ์ไม่ปกติครับ เนี่ย ดูดวงอาทิตย์นะครับ ที่มีการระเบิดจับได้มาฟาไซต์นะครับ ได้มาตรงนี้นะครับ พลังงานก็ออกนะครับ มวลมาด้านหน้า ตรงนี้ก็มีด้วย ด้านหลังก็มีด้วย ที่ผมบอกว่าเป็น เป็น echo นะครับ เป็น reflection คือ เมื่อเรายิงปืนใช่ไหมครับ เรายิงปืนไปด้านหน้าเนี่ย แต่มันยังมีแรงสะท้อนบางส่วนถอยหลังไปด้วยเหมือนกัน นะอันนี้ยังของเก่าอยู่นะครับนี่ยังไม่มีของใหม่ เนี่ยผมพยายามดูจะมีของใหม่มันก็ไม่มีของใหม่ครับเอาของเก่ามาโชว์ตลอดเวลาเลยเนี่ย งั้นถ้าถามว่า จะเป็นการปิดไหมไอ้ตัวเนี้ยเปิดแต่ว่า active มันน้อยมากครับ แต่เชื่อว่าอีกไม่นานครับคุณจะเปิดเพราะว่าตอนนี้สนามแม่เหล็กมีการผันผวนนี่คือที่ดวงอาทิตย์นะครับ อย่าลืมว่ามันมีผลต่อโลกด้วยนะครับแล้วพบว่าครับท่านดูภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าคือแสงที่ออกมาจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันเปล่งไป ทุกทิศทาง นะครับทุกทิศทางเลย ปากกามาแล้ว นี่นะครับ อันนี้ครับมันรุนแรงมากกว่าโคโรนานะครับโคโรนาคือพื้นผิวเนี่ยแต่มัน kick off ไปไกลมากๆเลย อ่า ถามว่าทำไมดวงอาทิตย์ถึงปล่อยพลังงานออกแบบนี้ นะครับ ดูตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับนอกจากนอกจากกลุ่มก้อนตรงนี้แล้วนะครับคือ คือนอกจากกลุ่มก้อน บริเวณนี้นะครับนอกจากกลุ่มก้อนบริเวณนี้ปั๊บเนี่ยนะครับก็ยังมีนะครับทิศทางอื่น เห็นไหมฮะ ถ้าดูตามแฉกเส้นที่ไปก็มี เนี่ย จริงๆมันแผ่เป็นพัดนะครับเนี่ยเยอะมากเลยงั้นตอนนี้ดวงอาทิตย์ปล่อยพลังงานหรือมีการจุดดับหรือมีรูรั่วออกมามากมายขนาดเฉลองั้นอะไรคือตัวกระตุ้นนะครับให้ดวงอาทิตย์มีการปล่อยพลังงานมาแบบนี้นะครับมันต้องมีตัวกระตุ้นถูกไหมครับเพราะถ้าไม่มีตัวกระตุ้นเนี่ยนะครับมันจะไม่เกิดแบบนี้ หรืออย่างดู ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมีมวลมหาศาลแต่ว่าอาจจะไม่ชัด เนี่ย มวลก็มี นี่ก็มีมวลมหาศาลออกมาเช่นเดียวกันแล้วถ้าเราดูเป็นแฉก เนี่ย ชัดเจนนะครับเนี่ยมาทุกทางอะครับเนี่ย อันนี้ก็หนักหน่อยเป็นเป็นแท่งเห็นไหมสว่างสว่างชัดเจน เนี่ยอันนี้สว่างหนักหน่อยแต่นี่ครับเป็นสายมีการพุ่งตัว ออกมาอย่างตลอดเวลาเรียกว่าตอนนี้เหมือน เหมือนหมัดเมา นะครับเอ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันหมัดมาขนาดนี้ นะครับแต่ตรงนี้เหมือนมีสิ่งบางอย่างมาบล็อกอยู่เท่านั้นเอง นะครับมีน้อยมากแต่ที่เห็นคือเราเห็นมีดาวหางนะครับหลายๆดวงเนี่ยพยายามพุ่งไปหาดวงอาทิตย์เหมือนกัน ตอนนี้ว่าไม่ทราบว่าคืออะไรตอนนี้ว่าว่าเมาหมัด นะครับเพราะว่าปล่อยมาแบบสเปะสปะเลย งั้นตรงนี้ชัดเจนนะครับ ระบบสุริยะไม่ปกติ นะครับผลกระทบแน่นอนครับที่บอกว่ามาจากตัวจุดกึ่งกลางกาแล็กซี่ นะครับ แล้วก็ดูครับจุดดับที่ขึ้นมานะครับมีการเพิ่มมาเยอะแยะหมดเลยตัว bright spot ก็ขึ้นมาเหมือนกัน ทีนี้มาดูตัวของตัวสนามแม่เหล็ก เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าตัวเบลยืดหดยืดหด นะฮะแล้วก็ชัดเจนว่า ข้างหลังเนี่ยครับเนี่ยมีพลังเข้ามาสองส่วน ตรงนี้ก็มีด้วยตรงนี้ก็มีด้วย นั้นพลังงานที่ไม่ปกติแล้วก็มีบางช่วงนะครับขั้วสนามแม่เหล็กหายทั้งขั้วเหนือขั้วใต้ดูนะครับเส้นสีขาวไม่มี เห็นไหมฮะเส้นสีขาวๆ ไม่เกิด หายหมด ทั้งขั้วเหนือและขั้วใต้ นี่คือสัญญาณเตือน ตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการนะครับสลับขั้วสนามแม่เหล็กโลกแล้วก็ตอนนี้นะครับต้องบอกกันจะๆว่ายุคน้ำแข็งเนี่ยนะครับมันเริ่มตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าแล้วนะครับนี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด หกปีแล้วงั้นเราเข้าสู่ของ Little Ice Age นะครับ มานานแล้ว generate ใหม่อีกหนึ่งครั้ง นี่คือการวัดค่าสนามแม่เหล็กนะครับหน้าที่แตกต่าง ฝนตกเขาค้อไฟดับนะครับโอ้ครับคุณรสลินอ่าวันนี้มาฟังด้วยนะครับ very good ครับ สนามแม่เหล็กนะครับอันนี้เรียกว่ามีจางๆจางๆคือมีบางๆเกือบทั้งโลกแต่บางบางมากๆเลย อ่อนตัวมากๆนะครับนะแม้แต่ไม่มีสีเลยประมาณไม่ถึงร้อยเกาเลยเนี่ย ไม่ถึงร้อยเรียกเกาจริงๆก็คือนาโนเทสลานะครับ ทั้งเหนือและใต้ เนี่ย ลมสุริยะที่มาด้านหลังเห็นไหมครับเนี่ยสีแดงเข้มกว่าด้านหน้านะครับเห็นด้านหลังไหมครับ ด้านหลังเข้มเยอะ ด้านหน้ามาเท่าไหร่ pressure เหมือนกันนะฮะ งั้นตอนนี้อะไรที่ทำให้ นะครับที่ทำให้ สนามแม่เหล็กโลกมีความผันผวนเยอะทั้งๆทที่ นะครับบอกทั้งทั้งทั้งที่ ลมสุริยะไม่แรง นะครับ แต่ถ้าดูตรงนี้เนี่ย วัดได้ถึงหกร้อยกว่ากิโลเมตรต่อวินาทีแน่นอนครับชัดเจนว่ามันไม่ได้มาด้านหน้าเห็นไหมครับมันมาจากด้านหลังกับด้านข้าง แล้วเรื่องของฝุ่นนะครับด้วยความเคารพนะครับกราบทุกท่านอย่าจับแพะชนแกะอย่าจับผมมาชนกับใครนะครับ การที่ไปหลายๆอย่างอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ ไม่เหมือนกัน แต่ผมขอย้ำว่า นะครับอย่างเคสนี้ เรื่องของนะครับโอโซน รั่วนะครับมาถึงพื้นผิวเนี่ยมันบอกชัดเจนว่าสนามแม่เหล็กมีการผันผวนเยอะโดยเฉพาะที่เบงกอลนะครับเบงกอลตรงนี้เยอะนะครับเบงกอลมั่งอ่าวไทยมั่งกรุงเทพมั่ง สังเกตว่าจุดนี้มีสนามแม่เหล็ก รั่วชั้นอากาศหุบต่ำลงมาทำให้โอโซนเนี่ยลงมาที่พื้นผิวได้ และนี่ครับอินเดียเนี่ยอินเดียไทยอยู่ประมาณนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเนี่ย นะฮะ แล้วผมมาดูเรื่องของตัว อ่า ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับอ่า refresh อีกหนึ่งครั้ง เราพบก๊าซซัลเฟอร์มากนะครับนะครับที่อาหรับนะฮะยุโรปนะฮะอาหรับตะวันออกกลางนะครับแล้วก็มานะครับอิรักอิหร่านปากีสถานอินเดีย ขึ้นหิมาลัยนะครับมาทาง สิบสองปันนาไปทางด้านนี้ อันนี้ไม่ใช่มลพิษจากอะไรครับจากอุตสาหกรรมหรือตรงนี้ก็ได้ครับอ่าเนี่ย มีก๊าซซัลเฟอร์มากแถบนี้เราพบว่ามีแผ่นดินไหวใหญ่ๆใช่ไหมครับนี่ครับเปลือกโลกมันแตกมันร้าวมันรั่วขึ้นมานะครับมาดูเรื่องของไนโตรออกไซด์ ก็คือก๊าซพิษ หลายพื้นที่ครับไม่อยู่ในเขตอุตสาหกรรมแต่มีไนโตรออกไซด์เยอะ อันนี้ครับผมบอกว่าเนี่ยมันเกิดจากการรั่วของสารแม่เหล็กโลก มีผลของก๊าซพิษเยอะมหาศาล อเมริกาเนี่ยแถวดีทรอยต์นี่นะครับมีโรงงานอุตสาหกรรมมากมายทำไมไม่มีมลพิษล่ะครับ ไม่ใช่ระบบดีนะครับ เน้นย้ำ เนี่ยเอเชียเยอะ มาดูค่าอันนี้เป็นค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นมีทั่วโลกนะครับแล้วก็ ด้วยความเคารพนะครับฝุ่นพวกนี้นะครับไม่ได้มาจาก อวกาศทั้งหมด อันนี้มันฝุ่นที่ พื้นผิวโลกนะครับในระยะไม่เกิน ห้าร้อยเมตร ตรงนี้ครับมันเกิดจากเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัว นะครับเบียดไปเบียดมาโดยเฉพาะแนวนะครับแนวหิมาลัย นะครับ ไม่ได้เป็นฝุ่นที่มาจากอวกาศ นะครับนี่ว่าไม่ใช่เป็นฝุ่นที่จากอวกาศและตกในโลกตรงนี้เป็นฝุ่นที่เกิดจากพื้นผิวโลกจากใต้ทะเลจากใต้ดินขึ้นไปในอากาศ นะครับ เพราะเราวัดที่ความสูงไม่สูงมาก ชัดเจนนะครับ คุณนุกฤตนะครับคุณ พรพิษนะครับคุณแองเจิลวิกตอรี่นะครับคุณชัยแม่โจ้นะครับคุณแอปเปิล นะฮะ ไม่ได้มาจากอวกาศนะครับถ้าฝุ่นน่ะมาจากอวกาศทั้งหมดแล้วตกข้างล่างเนี่ยมันต้องไปทั้งทั่วโลก ไม่เฉพาะแค่นี้นะครับโดยเฉพาะตรงนี้ครับ เน้นย้ำว่าในทะเล นะครับมหาสมุทรอินเดียด้านอ่าวเปอร์เซีย มหาสมุทรอินเดียด้านเบงกอล เห็นไหมครับ ไม่ได้มาจากอวกาศนี่คือฝุ่นที่พื้นผิวนะครับผิวโลกเน้นย้ำนะพื้นผิวโลก นะครับ จากการดันตัวเคลื่อนตัวและฝุ่นนี้ก็ไม่ใช่ฝุ่นจากภูเขาไฟด้วยนะครับเน้นย้ำนะครับไม่ได้เกิดจากภูเขาไฟด้วยนะครับเป็นฝุ่นจากผิวดิน ที่ร้อนระเหิดระเหยขึ้นไปในลาวก็ใหญ่นะครับตรงนี้ที่อินเดียกับบังกลาเทศก็ใหญ่ นะครับ งั้นไม่ทะเลาะกันนะครับไม่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ ทะเลาะกับใครด้วย เส้นทางพายุ ก็บอกอย่างนั้นว่ามันบ่งบอกถึงการพลิกผันของสนามแม่เหล็กโลกนะครับ ขดไปขดมา ภูเขาไฟก็เยอะ มาดูข้อมูลจากที่อื่นนะครับคุณบัวชมพูสวัสดีครับคุณต้อยนะครับ คุณอำนาจนะครับ คุณวิชาญคุณนิตยา ฟ้าแลบเหมือนฝนจะตกฝนไม่ตกครับวังสะพุงโอดเยอะครับที่นากลางนะครับสุวรรณภูมิวังสะพุงนี่เยอะเพราะว่าเป็นเส้นทางไฟฟ้าผ่านนะครับคุณนาวินีนะครับเขาคอที่บอกไว้คุณจุ๋มนะครับคุณสุวิจักรนะครับคุณสุวรีพี่แดงสวัสดีครับ คุณเจี๊ยบคุณอภิชาติคุณวิสุทธ์นะครับคุณจันทภา นะครับคุณทัชนา สัญญาณก็จะเลยเยอะหน่อยนะครับ อ่า เรื่องของพม่าก็ชัดเจนนะครับการไปเผาที่โรงงานจีน คือบอกเลยว่าเป็นสงครามตัวแทนนะครับ ระหว่าง อเมริกานะครับ ต้องการจะปิดล้อมจีนต้องการทำลายจีน เผาโรงงานสายสองแห่ง งั้นคนตกงานคือคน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 พม่า นะครับ แล้วก็การที่ไปแกล้งจีนเนี่ยนะครับ ก็รับรองด้วยว่างั้นเดี๋ยวจีนก็ต้อง ขยับตัวรุนแรงนะครับ ตอบโต้ แต่ไม่ตอบโต้พม่านะครับ ตอบโต้อเมริกานะครับ ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นการยั่วยุโดยตรงในการสงครามตัวแทนชัดเจนนะครับว่าทำลายจีนอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ องค์จริงเสียงจริงนะครับ ไม่มีหน้าไม่มีคนหน้าเหมือนแสดงแทนนะครับบางคนว่าเนี่ยเป็นคนหน้าเหมือนแสดงแทนมั่ง ทำอะไรมั่งอ๋อ โอ้เก่งเก่ง มีวงดนตรีไทยของผมจะมาเร็วๆนี้ครับ ชัดเจนมากนะครับ ดูละนะครับ ผมเตรียมตัวผมเองนะครับ ใครไม่เตรียมตัวช่างมัน ตอนนี้กำลังจะ ไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ที่ผ่านมาครับ นอกจากจะใช้ ในการ ทำที่เก็บพันธุ์พืชใต้ดินนะครับ อันนี้ ก้าวที่สองครับ จะทำที่ปลูกพืชใต้ดินนะครับ ที่บอกว่ามันมีอันตรายจากอวกาศมาจากฟากฟ้ามาปั๊บเนี่ย ดังนั้นก็ต้องทำ นอกจากที่หลบภัยใต้ดินปั๊บนะครับ ก็ ในสมัยก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าใน ในสมัยก่อนเนี่ย เราพบว่าครับมนุษย์นะครับมีการหนี นะครับ ไปอยู่ในถ้ำ นะครับ คือมนุษย์เนี่ยนะครับ หลบหนีจากภัย ไปอยู่ในถ้ำ ไปวาดพงวาดภาพต่างๆในถ้ำมา เพราะมันมีแต่ความร้อน ความร้อนจากอุลตราไวโอเลต ความร้อนจากแกมมา ความร้อนจาก คอสมิกก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ หนักๆคือ ยู วี อุลตราไวโอเลตเนี่ยเมื่อเมื่อร้อนจัดมากๆปั๊บทำไมมายาถึงหายไป เพราะในเมืองอยู่ไม่ได้ต้องเข้าอยู่ในป่าอาศัยต้นไม้ให้ร่มเงาเพื่อกรองรังสีอุลตราไวโอเลตรังสีแกมมา บางคนก็หนีเข้าถ้ำ เพราะข้างนอกมันร้อนต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองไปณตรงนี้มันเข้ามาถามว่ารังสีที่มากับความร้อนเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของทำให้น้ำแข็งเกิดไม่ได้ น้ำแข็งก็น้ำแข็งนะครับ ในขั้วโลกเหนือนะครับก็โดนรังสีแกมมาเหมือนกัน โดน ยู วี เหมือนกันนะครับแต่น้ำแข็งก็ก่อตัวได้เพราะว่าอุณหภูมิภูมิอากาศมัน คนละ layer กัน นะครับงั้นอากาศร้อนจัดแต่ผิวแล้วก็ สุดท้ายณจุดนี้นะครับ เสื้อผ้าที่ดีที่สุดก็คือเสื้อผ้าฝ้าย ทำให้ย้อนยุคไปหาพวกพวกเสื้อยีน ที่เป็นผ้าฝ้ายแท้ๆเนี่ย อาจจะหนาแต่มันสามารถเก็บเก็บเหงื่อได้เก็บความชื้นในกระสอบเนี่ยกันรังสีได้ ผมลองใส่ปลอกแขนนะครับขับรถมาเนี่ยนะครับมันเป็นผ้าโพลีเนี่ยโอ้แสบไปหมดเลย แต่ก่อนนี้ใส่ เสื้อชุด ชุดสายลับนะครับ อันเนี้ยกันรังสีได้กับเสื้อ เสื้อ เสื้อยีนนะครับตอนหลังไปบริจาคเขาหมดแล้วต้องงัดมาใส่ใหม่งั้นเสื้อยีนเนี่ยจะทำผิวไม่แสบไม่ไหม้ ความร้อนนะครับเราดูจากภาพต่างๆที่แต่ละคนแชร์ภาพมานะครับเห็นความเห็นรังสีเห็นความร้อนเห็นลักษณะของเมฆของกรวยเมฆ รู้ว่าอันตรายมันเข้ามาเยอะงั้นดังนั้นท่านก็ต้องเตรียมตัวกันให้ดีๆ นะครับ งั้น ช่วงนี้ ที่บอกว่าปัญหามันมีอยู่เรื่องระบบเสียงต่างๆนานามาเนี่ยก็ไม่ลงตัวสักทีนึง นะครับต้องเข้าใจว่าคนเดียวทำทุกอย่างไม่ได้ก็ต้องทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่คิดว่าทุกคนก็เข้าใจนะครับอ๋อโหลดแอปเพิ่มเสียงใน Google ชัดเลยคุณนิตยาให้โหลดแอปเพิ่มเสียงใน Google นะครับ เพราะตอนนี้ผมพูดไปผมไม่ได้ยินนะ พยายามจะฟังสะท้อนเนี่ยแล้วแต่เนี่ย มันก็ไม่ไม่นั่นเท่าไหร่แหละครับเนี่ยมันมีเสียงเข้ามาในลำโพงแทนหูฟังไม่ดังแทนก็ หาเทศไม่เจอ ยังมีบางส่วนดังอยู่ไมโครโฟนต้องใช้อยู่ด้วยนะครับใช้ไฟคู่ไปก็งั้นวันนี้แค่นี้นะครับจะบอกว่า ทุกอย่างให้ปกติ แล้วสิ่งที่มาด้านหลังนะครับมีผลต่อโลกมากมายมหาศาล ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ก็คงมีเหตุการณ์ใหญ่ๆขึ้นมานะครับสักพัก เพราะตอนนี้เนี่ยการยืดตัวหดตัวนะครับรุนแรง หดตัวยืดตัวรุนแรงมากๆเลย ทั้งๆที่ รายงานทางการ บอกลมมานิดเดียวเอง เกิดมาตั้งอยู่ดับไปนะครับ คิดดีพูดดีทำดีนะครับ อย่าลืมว่าให้ทำตามหลักการคำสอนศาสดาท่านนะครับ พุทธคริสต์อิสลาม ล้วนสอนคนดีหมดทุกศาสนาครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ